วันนี้ผมก็จะกินนี่ครับหมูพวงนะครับย่างหอมๆนะครับแล้วก็ซุปมะเขือต้มเนื้อขมไปเปื่อยนะครับแซ่บๆให้ทุกคนได้ดูข้าวเหนียวสักสิบบาทนะครับใช้พลังงานเยอะนะฮะช่วงนี้ มาครับ มันหน่อยนะครับ สายมัน โคตรได้ กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีด้วยนะครับครับเช้าๆก่อนไปทำงานนะฮะวันนี้ผมก็จะกินนี่ครับหมูพวงนะครับย่างหอมๆนะครับแล้วก็ซุปมะเขือต้มเนื้อขมไปเปื่อยนะครับแซ่บๆให้ทุกคนได้ดูข้าวเหนียวสักสิบบาทนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่รับชมแล้วก็ดูแลกันนะครับขอบคุณมากจริงแล้วก็ติดตามกันขอบคุณมากเลยแล้วก็ขอบคุณ Instagram ด้วยที่ทุกคนเข้ามาติดตามเยอะเหลือเกินครับ Instagram ให้ M Barber พาแดกเปิดช่อง YouTube และเพจนะครับช่วงนี้ก็สถานการณ์ค่อนข้างที่จะลำบากใจนิดนึงนะครับไปไหนก็ใส่แมสล้างไม้ล้างมือนะฮะอยู่ที่ผู้ข้างต่างๆก็ระมัดระวังด้วยนะครับสิ่งที่เป็นอยู่มันยังไม่หายไปไหนนะฮะเราก็ต้องสู้ด้วยกันนะครับเดี๋ยวมันก็คงจะดีขึ้นนะครับเอาครับไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงแล้วน้ำเก๊กฮวยมา เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนครับหนึ่ง สอง สามจัดไป โคตรได้ชุ่มคอจริงช่วงเช้าๆเนี่ยนี่ครับหมูพวงครับผมเลือกเน้นติดมันติดมันหน่อยนะครับนี่ดูนะฮะคอนแทคมาฮะดูนะติดมันติดมันหน่อยนะฮะวันนี้กินออกแนวคุณคลีนนิดนึงนะฮะมาครับไทยและต่างประเทศฮะมากินข้าวแซ่บๆเหมือนกันนะฮะวันนี้มาครับข้าวเหนียวสิบบาทนะวันนี้กินเยอะนิดนึงใช้พลังงานเยอะนะฮะช่วงนี้ มาครับ อืม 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 ผักนึ่งอร่อยครับ เนื้อเปื่อยดีเป็นละลายนะครับวันนี้ ใส่พริกตามไม่แห้งไม่แห้งครับบอกเลย หมูพวงฮะ เขาย่างนัวมากจริง หมักนัวฮักบอกเลย ซื้ออยู่แถวทางไปสนามบินนะฮะทางไปสนามบินอุดรธานีนะครับ ว่างๆก็ลองแวะไปซื้อนะฮะแถวตรงโรงปลาร้าเก่านะครับ สลัดคอสก็แซ่บครับบอกเลย เช้าซุปมะเขือนะฮะโคตรนัวบอกเลย อืม ช่วงนี้บอลยูโรนะครับ เห็นเห็นโปรตุเกสแล้วสะใจดีครับพี่เปเป้บอลประมุกนะฮะ เวลาแกศูนย์แกโคตรเดือดเลย ฉายฉายานี้ไม่ได้แต่โชคช่วยนะฮะความเดือดล้วนๆ ต้องรอดูต่อไปนะฮะว่าโปรตุเกสจะไปยังไงต่อ ผักบุ้งอ่ะ เบื่อเยอะ มันหน่อยนะครับ สายมัน เข้มข้น สุดเกิน ที่เด็ดนะครับดูดิดูมัน เห็นไหมฮะ เด็ดเลยเนี่ย พริกตาม สดแซ่บเลยครับบอกเลย จะได้อย่างเดียวคือไส้น้อยไปหน่อยนะครับ อืมหลายคนบอกว่าพี่เอ็มกินจุให้หน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะถ่ายช่วงนี้ไปก่อน อันตรายอยู่ครับบอกเลย โคตรได้โอ้เดี๋ยวเก็บไปกินตอนเที่ยงนะฮะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้ติดตามเก่าและใหม่นะครับขอบคุณมากจริงๆฮะแล้วก็รอดูคลิปวิดีโอนะครับว่าจะสร้างสรรค์ผลงานยังไงถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็ติชมมานะครับออกไปรีวิวเนาะก็ชอบกันรู้ว่าขอบคุณมากจริงๆก็จะพาไปแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะฮะร้านดีๆในอุดรไปรีวิวนอกร้านให้ทุกคนได้ดูกันว่าเอ้ยมีอะไรบ้างอุดรมีนั่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวผมไปกันแล้วครับรักกันชอบกันอย่าลืมสนับสนุนกันคือกดไลค์กดแชร์เท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับไปก่อนนะครับทุกคนเช้าๆก่อนไปทำงานครับสวัสดีครับบ๊ายบาย